หิวแล้ว
ฮีโร่ช่วงกักตัว ไอร่อนแมน
จาวิท
ครับเจ้านาย
ตอนนี้อาหารเรา เหลือบ้างหรือเปล่า
เหลือแค่กระเทียมหัวเดียวครับ
บ่าย เห็นที ฉันต้องออกไปซื้อแล้วสินะ
ช่วงนี้โควิดจะออกไปได้ยังไงครับ
ฉันก็ต้องใส่ชุดเกราะออกไปนะสิ เกราะกายสิทธิ์ แม่ค้าซื้อขายหน่อยยี่สิบบาท
อะค่ะ โอ๊ยขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรครับเพราะผมใส่ชุดเกราะอยู่
โอเค
ธอร์
เบียร์หมดแล้ว ทำยังไงดีวะเนี่ย ไปเอาเบียร์มาให้ข้า จะออกไปไหนก็ไม่ได้คนก็เข้าใกล้ไม่ได้เห็นทีฉันต้อง หิวแล้ว อย่ามาใกล้ข้าไอ้พวกมนุษย์ ขอซื้อเบียร์หน่อย
เขาไม่ให้ขายสุราค่ะ
ไม่ ไม่ไม่ไม่ ข้า หิวเหล้า
dr.strange
ไม่ไหวละ หิวข้าวเห็นที ข้าต้องใช้วิชาเวทซะแล้ว
เอาเลยนะ
แม่ค้าเอาขนมปังหน่อย ขนมปังไส้ถั่วแดงสองก้อนเอาขนมปังนุ่มข้นสองแผ่นจานมาเลยหิวมาก
เอาไป
เฮ้ยแปะโป้งไว้ก่อนไม่มีตังค์
เอา เอาเงินมาเอา
ไปละขอบขอบใจมาก
เอาเงินมา
เฮ้ยบ้าเอ้ยเงาะเน่า เหลือคนสุดท้ายด้วยเนี่ยเห็นทีฉันต้องใช้ Eye of Agamotto คาถาเชิญ ฮะ ได้แล้ว ได้จริงๆด้วย เออ ผมผม